าย
หัวเราะไง
กำกล้องก่อน
ใครทำหล่น ทำหล่นทำไม
เอาไม่เอา
หล่นอย่างวะ
ก็บอกว่าไม่ต้องถ่ายแล้ววันนี้
เอ้าหล่นอีกแล้ว ไม่แมงตัวนี้บอกว่าจะทำกล้องหล่น ไม่ร่วงไม่ร่วง
ตลกมากกูสิ
อืม
เรามารีวิวของกัน หาปากกาไม่เจอ
หืม อะไรอ่ะ
นี่ ให้เด็กดูนะ มีสีฟ้าแล้วก็มีสีชมพู
ไอ้หมดแอร์เปิดเบอร์อะไรวะเนี่ย
นะคะโอ้ว้าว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 
26 ป่ะ
ร้อนเหรอ
มันเหมือนไม่ค่อยเย็นเนาะ 27ที่ไหน
ขอโทษค่ะขอโทษ ทุกคนวันนี้เราจะมาแขกรับเชิญ ป้าน้อง
โอ้
พอไหม เฮ้ยน้ำเกือบหกเลย
เดี๋ยวโทรศัพท์พังอ่ะ ตลกตรงไหน
หมดเลย น้ำเปียก
อืม
น้ำเปียก เรียบร้อยอันนี้คืออะไรคะ
ของเล่นค่ะ
ของเล่นอะไรถามเพื่อนลูก นะนี่
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ลุงอ่ะขี้เดียจ
เสียงอะไรอ่ะ แหม่
เอาถามเพื่อนๆ
ไอ้บ้านี่คือ ดินสอ
มีกี่สี
นี่คือสีนะ
สีชมพ
สีผู
แล้วก็สีฟ้า
สี
น่ารักมากใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปกลุ่มไลน์พี่เรียนออนไลน์ อันนี้สวยมากเลยพี่ว่า น่ารัก แล้วก็อันนี้
ลองขายปุ๋ยว่าจะปริ้นไหม เขาคงไปลำบากหรือเปล่า ที่นู่นอ่ะ
เอาแล้วเขาไม่คุยกับไอ้ปุ๋ยเหรอไอ้ปุ๋ย
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้กูก็คุยกับมันตั้งสองสามรอบคุยวิดีโอคอลอะ
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
ก็ไม่เห็นมันพูดเรื่องปริ้น
มันไม่ได้คุยกับพี่เอกหรือเปล่า
อ้าว
เห็นครูเขาส่งไลน์มาให้พี่เอกมั้ง บ้านมันอ่ะ
มึงก็ไม่บอกให้เขาปริ้นมาให้ส่งมาให้มึงวะ
เขาบอกว่าให้ปุ๋ยส่งให้เขา
เริ่มได้ เริ่มติดกันได้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าที่นู่นมันเป็นยังไงเนาะพี่แบบ
รู้ จิกวิววิวดีวิววิวเนี่ยมาทุกค
วิว มาเลย
น โบกมือหน่อย
โอ้
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะ
รีวิวอะไรดีคะ โอ้โห ของเล่นเยอะเลยอ่ะ
เขาได้เยอะมากเลย ขนน้ำโอ้ขนน้ำเยอะมากเลยอ่ะ
อื ม อืม
เยอะมากเลยตุ๊กตาน้องอินเตอร์ลืมไหม อ่ะมีแค่นี้ค่ะ
อืม
เรามาหยิบสิ่งของทุกอย่างกันเลยมา
อ่า
เริ่มจากกันนี้ก่อนเลย
นี่อะไรคะ นี่คือ
ดินสอ
ดินสอ
กุดหรืออะไรก็ไม่รู้
นะ ดินสออะไรคะม้าโพนี่เหรอ ใช่ไหมสวยงามจริงเลยมีตั้งสองสี
ต้องดูใกล้ๆนะมันถึงจะนี่ค่ะ
อืมนี่กี่สีคะเนี่ย
มีสีชมพูกับสีอันนี้ค่ะสีฟ้า
อืม
ต่อไป
ต่อไปอะไรคะ
อย่าอันนี้ค่ะ
นี่คืออะไรคะ
กล่องเก็บของอย่าเรามาเปิดกันเลย
อืมเพียบเลยค่ะ
โอ้ ยอันนี้คือการ์ดนะคะพี่ทำ
นี่ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อมาจากที่เซเว่นค่ะ
อืมใครซื้อให้คะ
แบบนี่ค่ะ
กี่บาท
ไม่รู้นี่ค่ะอันนี้พี่ทำการให้ป๊านะ
อืม
คล้ายวันเกิดป๊าป๊าพี่
อื
มาต่อไป
ม
ปิดกล่องความลับของพี่ทุกคนห้ามให้ใครเปิดนะ
อืม อืม อืม
เห็นไหมคะโอเค ต่อไปกล่องดินสอดูสิ
อืม
เป็นรูปงานเงื
ซื้อมาจากไหน
อก จาก DIY จาก DIY จาก DIY อะไรอ่ะ
DIY
นะต่อไปทุกคนขวดน้ำ
อื ม
เป็นรูปอะไร พี่ยังไม่รู้เลย
อืม
นี่ค่ะ แล้วก็ผ้าปิดปากจมูกกิ๊บ
ค่ะการอะไรคะ
ฮะ
การอะไรคะ
การโควิด-19
โควิด -19 เหรอคะ
โอ้ย เม็ด โอ้ยจะหล่นจะหล่นโอ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้
นี่คือส้นตีนแตกอ่ะอยู่กัน
พูดไม่พอเลย
ยิงดูดิทำไมเท้าลุงเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
แต่
คนจน
มา
เนี่ย
ไปวิวก่อนมาค่ะ
คนจนนะเนี่ยคนจน
ติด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  ไม่ต้องเกา มา อันนี้คือสี
จะนอนแล้วเนี่ยพอยัง แม่ ดีนะคะ
อุ้ยมีสี18สี
ใครซื้อให้กันเนี่ย
ลุงดา
ลุงดาไหนคะ
ลุงดาป่า อุ้ย แตกไหม แตก มาทุกคนแล้วก็อันนี้ ที่พี่อยากได้มานาน
นี่คืออะไรคะ
เอาไว้แขวนค่ะ
นี่ไงเอาไว้เขียน
แขวนอะไรอ่ะ ไม่เห็นแบบมีแขวนอะไรเลยแขวนเล็กๆก็ไม่ได้แขวนอะไร เอาไว้เขียนอย่างนี้ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้เอาไว้แขวนตะปูฝาบ้านที่ก็ตอกมา
บ้านหนูไม่มีอ่ะ จะหาจากไหนอ่ะ
นี่แขวนตู้ผ้า
มาทุกคนต่อไป อันนี้ดังยักษ์
อู้ ชุดเครื่องครัวยังเล่นอีกเหรอเนี่ย
นี่ไงอีนี่แหละเราทำหล่น ดีดก่อนนะ ทุกคนอย่าให้ลุงหน้าข้างหน้าไปเลยอ่ะลุงหน้า ข้างหน้าตรงนี้เลย แล้วตอนนี้เราก็จะมารีวิวครบแล้วเนาะ
พอยังปิดคลิปนี้ยัง
ทั้งนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งมาให้ ด้วย กดกระดิ่งให้ลุงด้วย
กด subscribe ด้วยนะ
อย่าพี่ไม่บอกทางแบบว่า DIY นะพี่ไม่บอก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอเป็นที่เกิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.